มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาบริเวณท่าอากาศยานสุวรรณภูมินักกีฬาทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะคะพร้อมกับสตาฟโค้ชค่ะเดินทางมาถึงประเทศไทยหลังเสร็จสิ้นภารกิจการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่ไปพบกับเจ้าภาพตุรกีนะคะและแม้ว่าทีมชาติไทยจะพ่ายแพ้ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ก็ได้รับเสียงเชียร์ให้กำลังใจจากแฟนๆชาวไทยกันอย่างเต็มที่เลยค่ะโอกาสนี้บริษัทอุตสาหกรรมนมไทยจำกัดหรือว่านมตรามะลินะคะนำคณะผู้บริหารได้แก่คุณสุดถนอมกนสูตรซึ่งเป็นกรรมการคุณอัญจิดากนสูตรผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจและคุณบุญทริกาธรรมรงลักษณ์นะคะผู้จัดการฝ่ายการตลาดภูมิภาคไปให้การต้อนรับทีมนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยด้วยค่ะไปมอบเงินสนับสนุนจำนวน สองแสน บาทและผลิตภัณฑ์นมตรามะลิมูลค่า หนึ่งแสน บาทเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทีมนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยด้วยนะคะในการแข่งขันเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
นามของบริษัทอุตสาหกรรมนมไทยหรือนมตามะลินะคะเราก็อยู่เคียงข้างคนไทยมา หกสิบ ปีนะคะแล้วปีนี้เราก็มีแคมเปญ Proud to be Thai ด้วยนะคะก็เราก็ยินดีอย่างมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการต้อนรับนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติหญิงนะคะกลับสู่ประเทศไทยนะคะ
น้องๆก็เป็นตัวอย่างของความรักความสามัคคีในทีมนะคะ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้เยาวชนคนไทยนะคะ ได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาค่ะ จนวันนี้น้องๆก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ในนาม
เราจะพักกันอีกครู่เดียวนะคะช่วงหน้าการเมืองเข้มข้นค่ะวันพรุ่งนี้แล้วนะคะเปิด